สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านที่ติดตามช่องโสถิ่มการช่างครับ มื้อนี้ผมสิเว้าเรื่องเลื่อยโซ่ครับ ตีปอนด้วยเลื่อยโซ่ เป็นหยัง ว่าไม้มันเป็นหยังลายสันมันค่อยบ่เสมอครับ ไม้สักกับเลื่อยบ่ตรงนี่ มันคนละอย่างกันเด้ครับ พลิกเบิ่งลายสันเป็นหยังไม้มันคือเป็นอยากอ้วนอยากจ่อย บ่แม่นลายน้อยเด้ครับ ลายน้อยนั่นมันอยู่กับอันนั้นต่างหากดอกครับ แต่ว่าเวลาตีตับเนี่ยครับ ตัวแรก สองสามตัวแรก สมมุติว่าโจมนี่ สมมุติว่าเฮาตีปอนไว้เนาะครับ ตับนี่สมมุติว่ามันได้ 16 17 ตัวใช่ครับ อันนี้ผมเว้าเรื่องไม้แถวบ้านผมมันบ่ต้นใหญ่เนาะ คันยิ่งเฮาตีเอาหลายตัวเท่าใด ลึกเท่าใดก็ซ่างครับ เวลาเฮาสันเครื่องลงใช่ครับ นั่นแหละ มันเฮ็ดให้สันไม้เวลาเฮาเลื่อยออกเนี่ย มันบ่เสมอครับ แต่ว่าคันเบิ่งบ่เป็นนี่ โอ้งาม โอ้งามงาม แต่ถ้าผู้เบิ่งเป็นล่ะครับ ถ้าเพิ่นเบิ่งเป็นนี่เพิ่นสิตำหนิเฮาครับ โอ้ เลื่อยไม้จั่งใดมันคือเป็นจั่งซี้ มันคือเสี้ยว คันสักนี่ต่างหากเด้ครับ สักนี่เฮาเบิ่งออกเด้ ว่าไม้สักนี่มันสิสวยเสมอไปนำกันเด้ครับ แต่ถ้าเลื่อยบ่ท่อกันเนี่ย มันเกิดจากหยัง เดี๋ยวผมสิชี้แจงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเปิดหน้าไม้ให้พี่น้องเบิ่ง เอาแบบหวานจ๋อยเลยครับ เอาอันไม้ก่อน เอา แต่นี่สิเว้าเรื่องถ้าไปเลื่อยไม้เนาะครับ ผู้เพิ่นเบิ่งบ่เป็นเนี่ย เจ้าภาพเนี่ย คันเลื่อยเรียบนี่เพิ่นว่างามเด้อครับ โอ้ มาเลื่อยงามแท้เนาะช่างอะ แต่จริงๆ นี่บางท่านเพิ่นก็ ผู้เพิ่นเบิ่งเป็นล่ะครับ อันนี้สิเว้าเรื่องกรณีเนาะครับ ที่เว้ามานี่ อยากให้พี่น้องคิดว่าสิ่งที่ผมเว้านี่ให้ไปปรับแก้ไขครับ ที่เฮาสิพัฒนาศักยภาพในการเลื่อยไม้ของเฮาครับ บัดนี้สิมาเว้าเรื่องผมที่เฮ็ดเป็นรูปสี่รูปเนาะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ อันนี้ที่เว้ามานี่บ่แม่นว่าเจ้าของรู้ดีรู้หยังดอกครับ ทุกอย่างที่ผมรู้มานี่ผมก็ไปฝึกหัดมานำอาจารย์เพิ่นคือกันครับ แล้วก็เกิดจากความผิดพลาด แล้วเอาผิดเป็นครูมาเฮ็ดให้พี่น้องรับชมนี่แหละครับ บัดนี้เข้ากันแบบหนึ่งเนาะครับ อันนี้สมมุติว่าไม้มันเป็นไม้ 3 เมตร 4 เมตรเนาะครับ เนี่ย สมมุตินะครับ อันนี้สมมุติลายสันมันนะครับ สมมุติคิดว่าเป็นไม้หน้าสี่เนาะครับ พี่น้องคิดภาพตามเด้อครับ ให้มันยาวไปใช่ครับ บ่แม่นลายน้อยเด้อครับ บ่แม่นลายนิ้วครึ่งครับ อันนี้สมมุติเป็นไม้ตับเดียวนะครับ พี่น้องสังเกตบ่ครับ มันสิตรงครับ หรือถ้ามันตรงนี่เฮาเบิ่งจั่งใดวะติครับ มันสิเสมอเสมอนะครับ แต่ที่บ่เสมอนี่เป็นย้อนผมวาดบ่เสมอซื่อๆ ครับ ผมสมมุติเนาะครับ อันนี้คือว่าไม้ตับเดียวมันสิตรงครับ เฮาเลื่อยตรงนำเนาะครับ บัดนี้ อันนี้ส่วนมากไม้ลักษณะโค้งแบบนี้ครับ เป็นไม้สองตับเด้อครับ เนี่ยครับ ลักษณะมันสิออกจั่งซี้ครับ บัดนี้แบบที่สามนี่สิเป็นสองตับหรือตับเดียวก็ซ่างครับ บัดนี้พี่น้องสังเกตโลดครับ ว่าเลื่อยออกมาเนี่ยพี่น้องไปปิ้นหาปิ้นหาไปเรื่อยๆ เด้อครับ แล้ว ตัวแบบนี้มันที่เกิดอยู่ตัวใดเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งสุดท้ายเนาะครับ ผมสิอธิบายไปเรื่อยครับ อันนี้คือพี่น้องสังเกตไปปิ้นรถครับ ปิ้นเบิ่งลายเลยครับ เวลาเขาเลื่อยออกแล้วครับ เนี่ยครับ แบบสามแบบสี่ หม่องกลางเป็นจังซั่นจังซี่เนี่ยเนาะครับ ลายสันน้อยมันนะครับ ลายน้อยมันจังซี่ครับ บัดนี้มันเกิดจากหยังบัดนี้ครับ ผมสิเอาตามที่ผมรู้เนาะครับ สิยกตัวอย่างเป็นสามกรณีครับ เอา ตัวนี้คือเขาตีปอนแล้วเนาะครับ สมมตินี่มันเป็นหลังปีกไม้นะครับ ด้านบนคือเขาเปิดหน้าออกแล้วเขาตีตับลงเสียครับ เห็นบ่ครับ มือกล้องครับ เขาตีตับลงสิครับ อันนี้เป็นลายหลังปีกไม้เนาะครับ เนี่ยครับ บัดนี้เขาผ่านี่สมมติคิดว่าเป็นตับไม้ครับ ไหนล่ะ หือปากกานี่ หือมันเลื่อนหนีไปไสล่ะ ไม้นะครับ สมมุติว่าโจมนี่นะครับ เขาเอาลงจำบ่าเขาเลยนะ จำบ่าเลื่อยนี่คือแบบใดวะดีครับ จำบ่าคือเขาสันลงเลยครับ ให้พี่น้องคิดภาพนำเนาะ สมมุติไม้น้อยๆที่บ่ค่อยเป็นแต่ก็มีเนี่ยครับ ลักษณะว่าเขาเลื่อยลงแล้วเขาสันลงจังซี่ครับ บัดนี้การบังคับมันสิหนีเลยครับ ถ้ามันอยู่องศา 45 หรือว่าจังซี่พอดีมันก็สิพอได้ครับ อันนี้กรณี อันที่นี่เป็นกรณีหนึ่งเนาะครับ บัดพี่น้องไปซอยออก พี่น้องสิใช้วงเดือนหรือเลื่อยโซ่ก็ซ่างครับ พี่น้องสังเกตโลดครับ สมมุติโจมนี่มันได้ 12 13 ตัวเนาะครับ พี่น้องซอยลงไปจักห้าหกเจ็ดตัวนะครับ สมมุติพี่น้องซอยออกเป็นตัวแล้วเนาะครับ บัดเนี้ย บัดนี้หมู่เหลืออันกึ่งๆกลางๆ เหลือรอๆสิเบิดนะครับ นั่นแหละครับ รอๆสิเบิดเนี่ยพี่น้องสังเกตโลด ลายสันเนี่ยมันสิเป็นจังซี่ครับ ลายข้างมันนะครับ ไปเล็งเบิ่งนะครับ พี่น้องครับ บัดนี้มันเกิดจากหยังครับ บัดเนี้ยครับ ที่ผมสิเว้าว่ามันเป็นสามกรณีแหละครับ กรณีแรก กรณีแรกก็คือเอาหลายตัวครับ เปิดปีกเอาบางๆ ตีตับลงเอาหลายๆตัวครับ บัดนี้ข้อที่สองครับ เลื่อยเจิดครับ เลื่อยที่มันแล่นปิ้นไปปิ้นมานะครับ มันปิ้นไปปิ้นมาย้อนหยังกับพี่น้องก็สิรู้จักเนาะครับเนาะ บ่ากะเก่า ร่องบ่ากะหก โซ่กะน้อยครับ นี่แหละครับ ข้อที่สองครับ บัดนี้ ข้อที่สามนี่ก็คือ เทคนิคการเลื่อยเฮาบ่ถึงการครับ แล้วบัดนี้ไม้มันไปถืกตาไม้ถืกหยังแน่เนาะครับ บางเทื่อมันไปถืกตาไม้นะครับ ถ้าผู้เลื่อยนี่รู้เลื่อยนี่ ถ้าเลื่อยมันทรงสิอวยนี่เพิ่นรู้จักแล้วเด้ครับ คันรู้จักว่ามันสิอวยนี่ ก็คืออย่าฟ้าวเลื่อยลงไปอีกครับ ให้ถอยย้อนเลี่ยงลงไปใหม่ครับ นี่แหละครับ สามกรณีครับ ไม้มันสักนี่พี่น้องก็เบิ่งก็สิรู้จักเนาะครับ ไปปิ้นเบิ่งเด้อครับ แต่ว่าไม้หน้าสาม หน้าสี่ หน้าหยังก็ซ่างครับ ถ้ามันเสมอกันลายน้อยนะครับ เฮาสิรู้จักว่า เออ เฮาเลื่อยสัก หรือว่าเฮาเลื่อยเบี้ยวครับ นี่แหละครับ อาจสิผิดพลาด ผมเว้าผิดพลาดประการใดกับพี่น้องก็ลองไปเบิ่งเด้อครับ ว่ามันแม่นบ่แม่นครับ เดี๋ยวผมสิเว้าเรื่องต่อไปสิเว้าเรื่องอัน โซ่น้อยมันต้องใส่กับบาแบบใดครับ ที่เพิ่นใส่กันนะครับ เพิ่นเลื่อยกันได้นะครับเนาะ ติดตามเด้อเดี๋ยวซอยเบิ่งพี่น้อง